สบายดีครับพ่อแม่พี่น้องไทยพลวิสัยบ้านเฮาครับ อยู่ที่ร้านห้างทองลูกชายแม่ประเทืองนะครับ หลังมือเลขออกพาเข่าล้านทองแน่จากน้อยเนาะให้ชื่นใจให้ชื่นใจยินดีกับผู้ที่ถึกเลขนะครับเพราะว่าแปดแปดถึกกันเกือบเบิดเมืองผู้ถึกแต่หลักหัว <laughs> เอาเอาให้กำลังใจน้ำเนื้อผู้ใดผู้ใดซื้อกะเอางวดหน้ายังมีนะครับงวดหน้ายังมีเนาะนะครับแล้วก็ช่วงนี้เห็นว่าทองลงนะครับ พี่น้องเออทองลงแล้วนะครับ ตอนนั้นที่ว่ามันขึ้นสูงๆกับประมาณบาทละสองอ่าสามหมื่นเกือบเจ็ดร้อยนะครับ ประมาณนั้นเนาะ ตอนนี้ก็เลยเอาว่าลงแล้วนะครับ ลงแล้วก็เลยมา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  มาสอบถามกับร้านห้างทองลูกชายแม่ประเทืองนะครับสวัสดีเจ๊เกตนะครับสวัสดีโอ้มีทองเข้าใหม่เลยวันนี้ราคาเท่าไหร่คะเจ๊วันนี้
วันนี้ทองแท่งอยู่ที่สองหมื่นแปดพันหกร้อย
สองหมื่นแปดพันหกร้อยโอ้รูปพรรณล่ะครับเอาราคานิดนิด
รูปพรรณก็ประมาณสองหมื่นเก้าพันสอง สองหมื่นเก้าพันสามค่ะ
สองหมื่น อ๋อก็ถูกกว่าเพราะอาทิตย์ที่แล้วไปถามร้าน แม่ประเทืองสามของเจ๊นำนี่จะเป็นสามหมื่นเจ็ดร้อยโอ้
อืมใช่ตอนนั้นทองสูงสุดเลย
ตอนนั้นทองทองสูงสุดอ่าตอนนี้ลงมาแล้วนะครับแล้วกันนี่เขาเลยมาเมืองเพิ่นว่ามีทองเข้ามาอีกแล้ววันนี้วันจันทร์นะเพราะว่าวันอาทิตย์นี่เจ๊ก็จะไปจัดทองสวยๆมาให้ชมนะครับ
ใช่ค่ะ วันนี้ทองเข้าใหม่ เพิ่งไปมาเลยนะคะ
นี่นะครับมามามา
วันนี้ก็จะมี ตัวนี้จะเป็นจัดเสร็จแล้วค่ะพี่โอ
ครับ
ตัวนี้มาใหม่แนวฟรุ้งฟริ้งนิดนึง
อ๋อนี่นี่นี่
แกชอบแบบหลายๆเส้นเวอร์เวอร์อลังหน่อย
อ๋ออันนี้คือเป็นเป็นเส้นเดียวกันอ๋อเป็นเซตเดียวกันเป็นข้อมือนะครับ
เป็นข้อมือ
เออแต่ว่าแต่ว่าเป็นหลายๆเส้นอ๋อ อันนี้คือคือเป็นเป็นเซตเดียวกัน
ใช่ค่ะสองบาท
อ่าสองบาทอ๋อแบบว่าเออใส่น่ารักน่ารัก โอ้ดีดีดีเก๋ๆเออเป็นแฟชั่นใหม่เนาะแฟชั่นใหม่นะครับนี่ถ้าใส่ก็จะเป็นแบบ นี่แบบนี้ อ่าอันนี้น้ำหนักสองบาทนะครับ
รอบรอบนี้จะเอาสร้อยคองานเบนซ์จะมาเยอะ
อ๋อรอบนี้จะเป็นสร้อยคองานเบนจะเยอะ
จะเยอะ
โอ้สวยสวยสวยอันนี้จะสองบาทเหรอครับ
ใช่ค่ะสองบาท
อันนี้สองบาทโอ้สวยๆทั้งนั้นเลยนี่ขอขอชม ขอชมขอชม เดี๋ยวจะมาจองไว้ก่อน อืมมีมีหลายแบบนะครับพี่น้อง ตันๆแน่นๆอันนี้งานสีจะมีลงยาด้วยนะครับนี่เส้นสั้นเส้นยาวแบบสูงหัวได้เนาะคนตัวใหญ่ๆก็ใส่นี่ พอดีครับสองบาทกำลังสวยแข็งแรง
อ่าตัวนี้จะเป็นสร้อยคอหนึ่งบาทค่ะ
อืม อ๋อ
จะเป็นงานสี
ครับ
สีเขียวเหนียวซับสีแดง
อ่าสีเขียวเหนียวซับนี่แล้วก็มีสีแดงนะครับสีแดงก็โชคลาภนะครับ เพิ่มความสว่างไสว โอ้หนึ่งบาทเส้นยาวๆก็มีเออสวยสวยสวยครับพี่น้องอันนี้มาใหม่ๆนะครับเพราะว่าเพิ่นมีลายใหม่ๆมาเรื่อยๆอันนี้ลายตะไบโอ้ลายนี้ทนนี่มากมากเออ เพราะว่าผู้ใหญ่ผู้เฒ่าเพิ่นมามักถามหาลายตะไบลายป้องอ้อย ลายเก่าๆโบราณก็มีนะครับลายเก่าๆแต่กี้พ่อแม่เพิ่นใส่ก็ยังมีขายอยู่นะครับตายายเพิ่นมักลายตันๆก็มี นะครับแล้วก็ลายใหม่ๆก็มีนะครับนี่มาใหม่ๆก็มีจ้ะ อ่าอันนี้ราคาอ๋ออันนี้จะเป็นหนึ่งบาท
ตัวนี้จะเป็น Hermes ค่ะ
อ๋อ
ตัวนี้ขายดีค่ะ
ตัวนี้จะเป็นออกแฟชั่นเนี่ยเป็นงานนี่ โอ้เป็นงาน เอ็ม เอส นะครับเป็นงานแบรนด์เนาะ สวยนะครับสวยสวยสวยอ่านะครับ เออเป็นทองแท้กับมึงบ่อันตรายมึงบ่คือว่าใส่ทอง
ตัวนี้จะเป็นแหวนสองสลึง
อืมอันนี้แหวนสองสลึงนะครับโอ้สวยเป็นงานลงยาดูเก๋ๆอ่าบางเทื่อแบบ
เก๋
ใส่ทองใส่แต่เป็นทองทองก็เบื่อละอ่าใส่แบบนี้บ้างเนาะได้เปลี่ยนบรรยากาศในสวยสวยนะครับอืม
ๆมีเยอะค่ะพี่โอ ถ้าเกิดมีเวลา
ครับ ได้ครับได้ครับ
อยากจะมาชมที่ร้านก็ได้
แวะมาสอบถามมาชมที่ร้านได้นะครับ
เข้า ของเข้าเยอะเลย
จ้าของเขาเยอะเลยแล้วก็เอ่อมี ลูกค้าฝากถามเนี่ยเจ๊บอกว่าโอ๊ยมีสร้อยขาดแม่มีสร้อยขาดจะเอามาเปลี่ยนเพื่อสิหักน้ำหนักแม่โบนะครับ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะถ้าน้ำหนักถ้าน้ำหนักเต็มคือไม่ไม่ไม่โดนหักค่าขาดไม่โดนหักค่าอะไรเลย
จ้า ไม่โดนหักเนาะอ่า จ้ะแต่ว่าหาชิ้นส่วนมาให้ครบอ่าจะได้น้ำหนักเต็มอ่าแล้วก็มาสร้างเมืองเลยนะครับเพิ่นบ่ได้เพิ่นบ่ได้หักค่าชำรุดค่าเอียงเนาะเพราะว่าให้พิเศษเลยนะครับมาที่ร้านห้างทองลูกชายแม่ประเทืองนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ ถ้าถ้าบอกมาจากเพจนี้จะลดให้พิเศษเลยนะคะ
อ่าพิเศษเลยบอกว่าเมืองจากอ่าพลพิสัยบ้านเฮานะครับมีเจ๊เกตใจดีนะครับวันนี้ขอบคุณเจ๊เกตนะคะเดี๋ยวมาน่าจะเข้ามาชมใหม่เดี๋ยวจะเลือกก่อนขอเลือกก่อนพี่น้องจะซื้อจากสิบบาท สบายดีครับพ่อแม่พี่น้องไทยพลพิสัยบ้านเฮาครับอยู่ที่ห้างบิ๊กซีอัศวรรณพลพิสัยนะครับบรรยากาศร้านทองคึกคักเนาะเพราะว่าทองลงนะครับพี่น้องแล้วก็เลยพามาย่างห้างแล้วก็แวะมาเมืองว่ามีอีหยังใหม่ๆแน่นะครับนี่กับโปรโมชั่นดีๆที่ร้านห้างทองแม่ประเทืองสามโดยเจ๊นำนะครับพี่น้องช่วงนี้หลังเลขออกอะเอาผู้ใดมีเงินเก็บเงินแล้วก็มามาซื้อไว้นะครับหรือว่า เงินก้อนยังไม่พร้อมก็ค่อยมาอ่า มาออมทองมาอ่ามาผ่อนทองไปก่อนนะครับเดี๋ยวมาคุยกับเจ๊นำเนาะสวัสดีเจ๊นำนะครับอ๋อนี่จะเป็นช่วงเดี๋ยวเดี๋ยวจะเป็นถ้าเกิดว่า ตุลานี่ออกพรรษาแล้วก็จะเริ่มมีงานมงคล อ่าจะเริ่มมีงานดอกงานงานแต่งนะครับพี่น้องนี่ก็เลยเพิ่นเลยว่าเนี่ยเอามาโชว์เป็นสร้อยคอเป็นข้อมือชุดชุดงานมั่นงานแต่งเนาะพี่น้องเนาะมามึงไว้ก่อนก็ได้นะครับผู้ใดที่สนใจเนาะโอ้อันนี้เส้นละเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวสร้อยคอหนักสองบาท
อ๋อสร้อยคอหนักสองบาทนะครับอันนี้ข้อมือจะเป็นหนึ่งบาทเนาะ สวยๆนะครับนี่สวยๆอืม
ตัวนี้
ครับ
พอดีเป็นเซ็ตเข้ามาใหม่นะคะ
อ๋อนี่เป็นเซ็ตเข้ามาใหม่เออก็พอดีงานงานดองเนาะนี่แหละสร้อยคอสองบาทข้อมือบาทหนึ่งอ่าสามบาทแต่พอดีว่าอันนี้สวยอันนี้สวย
งานเซ็ตเข้ามาใหม่ ค่ะ อันนี้สร้อยคอสองบาท
จ้า
แขนสองบาท
อืมสร้อยคอสองบาทแขนสองบาท
อันนี้ อันนี้ก็สร้อยคอสองบาทแขนสองบาทนะ
จ้า ครับครับอ๋อนี่เป็นงานลงยาโน้นี่จะเป็นงานสีงานลงยาสวยๆนี่
งานลงยาค่ะ เหมาะสำหรับซื้อเก็บเป็นเซตนะคะ
สวยๆเลย
ถ้าใครชอบของสวยงาม
ครับ
ฝีมือปราณีตมากนะคะ
อืมต่างต่างงานพิเศษเนาะสวยๆนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าอยากได้ใหญ่กว่านี้ใหญ่กว่านี้ก็มีนะครับหรือว่าน้อยกว่านี้เอาลองมาเมืองได้นะครับมาสอบถามเพิ่นได้เนาะนะครับเพราะว่าร้านเขาเปิดทุกมื้อเนาะตั้งแต่วัน
ค่ะ
วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลย
เปิดทุกวัน
เปิดทุกวันนะครับนี่อืม
แล้วก็
มีหลายเซตมีหลายเซต
มีงานหลายเซตค่ะ
นี่นะครับมีหลายเซตนี่มาชมก่อนได้สวยๆอืม เนาะหรือว่าอ๋อถ้าเกิดว่าบางคู่เขาอาจจะยังไม่มีเงินก้อนมามามาออมทองไว้ก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าก็มีเวลาอยู่เนาะ
ค่ะ
อ่ามาออมกันก่อนได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ก็เห็นบอกว่าเปิดได้ข่าวว่าเปิดบัญชีแค่ครั้งแรกแค่ร้อยเดียว
อืม
พิเศษพิเศษเลยมาออมไปเรื่อยๆก่อนนะครับอ่าผู้ใดที่ว่าอยากจะอ่าบ่ได้มีเงินก้อนมาออมไว้ก่อนก็ได้นะครับพี่น้องมาเปิดบัญชีครั้งแรกก็หนึ่งร้อยบาทนะครับแล้วก็แล้วแต่ลูกค้าสะดวกเอามาฝากได้เลยนะครับอืม อืมนี่นี่นี่ แต่ว่านี่อันนี้เจ๊นำเอามาให้ดูเป็นเป็นตัวอย่างนะครับเป็นเซตสำหรับคนที่ว่ากำลังจะ นี่มีแผนงานแต่งงานงานดองนะครับ นี่ สวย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 ๆอ่านี่นี่พอดีพอดีน้องแบบนี้น้องแบบผู้ใหญ่
คุณแม่เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็ใส่ได้นะคะ อ่า
สวยๆอ๋อเอาเห็นว่าทองลงครับลงมาเยอะไหมครับเจ๊นำวันนี้ราคา
ตอนนี้ทองลงมา มากกว่า มากกว่าพันบาท
ครับโอ้มากกว่าพันบาทเนาะเพราะว่าตอนนั้นมาถามสามหมื่นนิดๆเนาะสามหมื่นเจ็ดร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยอ๋อตอนนี้เป็นสองหมื่นไม่ถึงสามหมื่น
จากราคาที่ ช่วงพีคสุด ค่ะ ค่ะทองคำแท่งสองหมื่นแปดพันห้าร้อย
ต้องครับ ครับอ๋อถือว่าถือว่าถือว่าเอาช่วงนี้ช่วงดีโอกาสดีนะครับทองลงแล้วนะครับหลายๆคนที่เก็บเงินแล้วกลับมาซื้อไว้ดีกว่าเนาะเพื่อมันขึ้นอีกมันก็เป็นตาย้านเพราะมันแพงแต่ว่าหรือว่ายังบ่พร้อมกะมาออมไว้ก่อนก็ได้นะครับนี่มาสอบถามได้นะครับ ที่ร้านห้างทองแม่ประเทืองสามโดยเจ๊นำนะครับขอบคุณเจ๊นำนะครับ อ่า